สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมิติผี Ghostly Visions ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะทิวก็จะมารีวิว สปอยฉากที่ทิวชอบแล้วก็ให้คะแนนหนังเรื่องกอนเจียมค่ะ ซึ่งเป็นหนังที่ทิวเนี่ยได้รับการแนะนำให้ดูหนังเรื่องนี้นะคะ ช่วงแรกๆทิวจะมาสปอยเมาส์มอยฉากที่ทิวชอบ และจากนั้นทิวก็จะรีวิวแล้วก็ให้คะแนนนะคะทุกคน ตอนแรกทิวคิดอยากจะแบบเออให้คะแนนก่อนแล้วค่อยมาพูดคุยสปอยฉากที่ชอบใช่ไหมแต่แบบบางคนก็ไม่ได้อยากดูหนังเรื่องนี้ก็โอเคเดี๋ยวทิวทิวไม่รู้ว่าจะทำแบบอันไหนก่อนดีอะทิวก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคแต่วันนี้นะคะทิวจะมาเลือกสปอยก่อนเลยพูดเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้เมาส์มอยก่อนแล้วก็พูดเกี่ยวกับฉากที่ชอบจากนั้นเนี่ยก็จะทำการแบบรีวิวแล้วก็ค่อยให้คะแนนนะคะสำหรับใครที่อยากฟังให้คะแนนเลยเพื่อจะตัดสินใจไปดูหรือไม่ดูเนี่ยก็แนะนำว่าให้ดูช่วงท้ายๆนะคะทุกคนเดี๋ยวทิวจะแปะเวลาไว้ส่วนใครที่ชอบหรือไม่ชอบไงก็บอกทิวด้วยนะคะโอเคค่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะคือหนังเรื่องนี้ทิวแบบเอออยากดูมากแล้วก็แบบว่าอยากเมาส์มอยคันปากอยากพูดอะไรอย่างนี้คือเปิดเรื่องมาก็จะเป็นเด็กผู้ชายสองคนกำลังอัดคลิปล่าท้าผีเป้าหมายก็คือการค้นหาห้อง สี่ศูนย์สอง เป็นห้องเฮี้ยนในตำนานที่ไม่สามารถมีใครเปิดมันออกได้สไตล์ของเด็กสองคนนี้ก็คือเป็นเด็กแบบนักเรียนม.ปลายมากันสองคนอีกคนนึงถ่ายคลิปอีกคนถือไฟฉายถือค้อนเหมือนวัยรุ่นคึกคะนองไม่เคารพสถานที่พอเจอห้อง สี่ศูนย์สอง ก็ดูดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็พยายามงัดห้องเข้าไปตอนที่งัดห้องก็เหมือนกับแบบเอาไขควงแล้วก็ค้อนมาทุบอะไรเงี้ยแล้วก็ทำเป็นเล่นตลกอะทุกคนแบบไม่เคารพสถานที่สุดๆไม่มีความกลัวเลยความกลัวเป็นศูนย์อะแต่ตอนงัดห้องก็ได้ยินเสียงจากตรงทางเดินค่ะเด็กคนที่ถือกล้องก็เลยแพนกล้องไปนะคะแต่ก็ไม่เจออะไรแล้วจากนั้นกล้องมันก็เหมือนแบบกระตุกแล้วก็สัญญาณตัดไปจากนั้นก็ตัดมาที่รายการหนึ่งชื่อรายการ Horror Times ก็เป็นรายการล่าท้าผีซึ่งก่อนหน้านี้ Horror Times เนี่ยก็ได้ทำการล่าท้าผีมาแล้วสองครั้งสำหรับผู้ดำเนินรายการเดี๋ยวทิวจะเรียกเขาว่าพระเอกนะคะพระเอกก็ได้อธิบายว่าได้ดูคลิปของเด็กสองคนนี้สรุปก็คือเด็กสองคนนี้หายตัวไปแล้วก็ได้เช็คคลิปนะคะว่าคลิปเนี่ยไม่ได้มีการตัดต่ออันนี้คือของจริงจากนั้นพระเอกก็ได้อธิบายความเป็นมาของสถานที่นี้สถานที่นี้นะคะก็มีชื่อว่าโรงพยาบาลกอนเจียมค่ะเป็นโรงพยาบาลจิตเวชที่ดีที่สุดในเกาหลีแต่ได้ปิดตัวลงเพราะว่ามีคนไข้ฆ่าตัวตายหมู่และผู้อำนวยการของโรงพยาบาลนี้ก็หายสับสูญหายตัวไปแต่ว่าตัวโรงพยาบาลก็ยังตั้งอยู่แต่ว่าถูกปิดตายถูกทิ้งร้างค่ะแล้วก็มีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับโรงพยาบาลนี้นะข่าวลือแรกก็คือเป็นโรงพยาบาลที่สร้างทับพื้นที่ของทหารญี่ปุ่นและชาวเกาหลีเหนือที่ต่อต้านญี่ปุ่นหรืออาจเป็นศูนย์ทรมานนักโทษในตอนนั้นแต่ถูกอำพรางว่าเป็นโรงพยาบาลจิตเวชหรือการฆ่าตัวตายหมู่ครั้งนั้นอาจจะเป็นฝีมือของผู้อำนวยการซึ่งเธอก็ได้ฆ่าตัวตายตามไม่ใช่หายตัวไปมีรายงานการเห็นวิญญาณและได้ยินเสียงร้องโหยหวนออกมาจากโรงพยาบาลข่าวลือที่หนาหูที่สุดคือห้อง สี่ศูน ศูนย์สอง เป็นห้องเดียวในโรงพยาบาลที่ถูกล็อกเอาไว้ ว่ากันว่าใครที่กล้าเปิดประตูจะถูกสาปจนตาย ซึ่งคนที่เคยเปิดประตูเข้าไปได้ ได้ฆ่าตัวตาย โดยวิธีการแปลกๆ บางคนก็โคม่า บางคนก็ตายด้วยอุบัติเหตุค่ะ ส่วนความน่ากลัวของโรงพยาบาลกอนเจียม เป็นหนึ่งในสามของสถานที่ที่เฮี้ยนที่สุดในเกาหลี และยังติดหนึ่งในเจ็ดของสถานที่ที่เฮี้ยนที่สุดในโลกด้วยค่ะทุกคน คือแบบอันนี้คือเฮี้ยนมากๆ แล้วทิวเพิ่งรู้เมื่อกี้นี้เลยว่าหนังเรื่องเนี่ยคือสร้างอิงมาจากเรื่องจริงสถานที่จริงนะทุกคน เดี๋ยวทิวจะทำคลิปแยกเกี่ยวกับโรงพยาบาลนี้เลย ซึ่งสถานที่เนี้ยมันดูน่ากลัวหลอนมากๆ พระเอกก็เลยอัดคลิปนะคะ แล้วก็แชร์คลิปนี้เพื่อจะหาอาสาสมัครไปทำการทดลองด้วยกันในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งพวกเขานะคะจะเข้าไปล่าท้าผีในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ซึ่งเป็นวันที่โรงพยาบาลกอนเจียมแห่งนี้ถูกปิดลง เพื่อจะเข้าไปค้นหาความจริงตามเสียงที่ล่ำลือกันค่ะ อันนี้ก็คือแบบเกริ่นนิดนึงว่ามันมีความเป็นมาเป็นไปยังไง ตัดมาก็จะเป็นวันรวมกลุ่มนะคะ เหมือนรวมตัวกัน นัดเจอกันก่อนที่จะไปทำการล่าท้าผี ก็จะเห็นได้ว่าในกลุ่มเนี่ยจะมีผู้หญิงกับผู้ชายปนกันนะคะ ผู้ชายสี่คน ผู้หญิงสามคน โดยมีพระเอกคือฮาจุนเป็นหัวหน้าทีม ซังฮุกคือพิธีกร ซังฮุนเป็นตากล้อง แล้วก็จะมีเจยุนคือคนตัดต่อแล้วก็กราฟิก ส่วนผู้หญิงนะคะก็มีปาร์คจีฮุนเป็นตากล้องคนที่สอง รับผิดชอบเรื่องกล้อง GoPro แล้วก็อาโอยอนนักศึกษาพยาบาล แล้วก็มีชาลอตมูนทำงานกับคณะเต้นค่ะ คือทิวไม่แน่ใจว่าใครที่แบบเป็นอาสาสมัครจากข้างนอกจริงๆนะ ที่ทิวคิดไว้ก็คือพระเอกอะหาทีมใช่ไหมที่จะเข้าไปสำรวจแต่ว่าดูแล้วเหมือนจะแบบมาจากทางบ้านอ่ะจริงๆสองคน เพราะว่าทุกคนอ่ะดูมีหน้าที่ถือกล้องตัดต่อนั่นนี่นู่น แต่มีผู้หญิงสองคนก็ไม่ได้แบบมีหน้าที่อะไรก็คือมาล่าท้าผีก็คืออาโอยอนกับชาลอตแต่ไม่แน่ใจอาจจะแบบทุกคนนั่นแหละมาจากทางบ้านแต่ว่าเขาก็มีความสามารถมีหน้าที่คือเชี่ยวชาญในการแบบล่าท้าผีก็เลยเอาอุปกรณ์ตัวเองมาแล้วก็แบบทำโปรเจกต์นี้ร่วมกันหรือเปล่าทิวก็ไม่แน่ใจนะแต่อาจจะเป็นอย่างนั้นเพราะดูแล้วแบบทุกคนเหมือนมารวมตัวกันแล้วก็แบบทักทายกันอะไรเงี้ยเป็นครั้งแรกเออแต่ทีมของพระเอกแน่ๆเนี่ยจะมีสองคนที่มีพระเอกหัวหน้าแล้วก็จะมีตากล้องหนึ่งคนแล้วก็มีพิธีกรหนึ่งคนอันเนี้ยที่มากับพระเอกจริงๆนะพอทุกคนแนะนำตัวเสร็จทุกคนก็กินดื่มกันพูดคุยเกี่ยวกับว่าใครเคยไปล่าท้าผีที่ไหนบ้างและเคยเจออะไรมาบ้างแล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับความเฮี้ยนของโรงพยาบาลกอนเจียมแห่งนี้ค่ะและเราก็ได้รู้ว่าการเข้าไปล่าท้าผีครั้งนี้พวกเขาจะทำการไลฟ์สดและเป้าหมายของพระเอกก็คือหนึ่งล้านวิวซึ่งพวกเขาคิดว่าจะมีโฆษณาเข้าแล้วก็ได้ค่าโฆษณาเยอะมากๆจากนั้นทุกคนก็แบบดื่มกันเฮฮา ปกติเล่นเกมแล้วก็แบบ hang out กันอะแล้วก็มีแบบเชียร์ชนเพื่อหนึ่งล้านวิวอะไรอย่างงี้ ก็คือแบบทุกคนชิลมากเฮฮามากเป็นการที่จะไปล่าท้าผีแบบโคตรน่าตื่นเต้นเลย เหมือนแบบเฮ้ยตื่นเต้นจังเลย เหมือนเราจะไปสวนสนุกอะไรเงี้ย แต่นี่คือการล่าท้าผีนะทุกคน แต่ทุกคนเหมือนแบบเออมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย เออ นั่นแหละ <laughs> ทิวแบบทิวค่อนข้างจะตกใจ เออ ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ จากนั้นนะคะ เช้าวันต่อมา ทุกคนก็นั่งอยู่ในรถตู้ แล้วก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลกอนเจียมค่ะ ระหว่างนั่งรถไปทุกคนก็พูดคุยเกี่ยวกับความเฮี้ยนของโรงพยาบาลแห่งนี้ แล้วก็รวมถึงความเฮี้ยนของห้อง สี่ศูนย์สอง ว่ามันเฮี้ยนหนักขนาดไหน เฮี้ยนมากขนาดไหน เกิดอะไรขึ้นกับคนที่เปิดห้องนี้กันบ้าง แล้วพระเอกก็เซอร์ไพรส์มาว่าภารกิจของเราคือการเปิดห้อง สี่ศูนย์สอง นั่นแหละ <laughs> ทุกคนก็แบบอ่าเซอร์ไพรส์ไม่มีใครรู้มาก่อนเลยว่ามันมีภารกิจนี้ด้วยนะ แล้วก็จะมีแค่คนเดียวเท่านั้นที่ทำการเปิดห้องนี้ค่ะ โดยพวกเขาเนี่ยจะหมุนวงล้อนะ เอากล้องตั้งไว้แล้วก็หมุนวงล้อ กล้องไปตกอยู่ที่ใครเนี่ยก็คือคนนั้นเป็นคนเปิดค่ะ สรุปกล้องหยุดหมุนที่เจยุนที่ทำหน้าที่ตัดต่อและกราฟิก ก็เจยุนจะต้องเป็นคนเปิดประตูห้อง สี่ศูนย์สอง ค่ะ แต่ทุกคนก็ดูเฮฮามาก รวมทั้งเจยุนด้วย จากนั้นทุกคนก็ไปแวะเล่นน้ำที่ทะเลสาบ อารมณ์คือแบบมาเที่ยวไม่ได้มาล่าท้าผี คือแบบไม่มีใครกลัวเลยอะคิดถึงถ้าเป็นทิว ถ้าเป็นตัวเอง คงแบบนั่งเครียดแล้วแหละ แบบว่าหุยจะเจออะไรมั่งวะเฮ้ยมันจะเป็นยังไงคงจินตนาการล่ะ คงไม่เล่นน้ำลันลาทุกคน คือหนังให้เราดูตอนที่พวกเขาแบบมีความสุขจริงๆ ชิลจริงๆอ่ะ คือมันให้บรรยากาศแบบไม่ต้องกังวลเลยเลย มาล่าท้าผีสนุกสนุก จากนั้นนะคะ พวกเขาก็มาถึงบริเวณโรงพยาบาลกอนเจียม คือทางเข้าข้างหน้าถูกปิด พวกเขาก็ต้องขับรถอ้อมไปเข้าด้านหลัง ซึ่งบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนแบบห่างไกลผู้คนอยู่กลางป่า จากนั้นพวกเขาก็ต้องจอดรถไว้ที่ตีนเขาแล้วก็เดินขึ้นเขาไป โดยต้องช่วยกันขนอุปกรณ์กล้องเต็นท์อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ แล้วก็มีอาหารเสบียงด้วย คือของมันดูเยอะดูหนักมากๆ แต่คือไม่ใช่ขนแค่ของ ต้องขนแล้วก็เดินขึ้นเขาด้วยทุกคนดูแบบเหนื่อยดูทุลักทุเลไม่ชิลเลย แล้วก็ทุกคนยังต้องไปเจอผีตอนกลางคืนอีกอะเออ ยังไม่ได้สู้กับผีเลย ก็เหนื่อยแล้วตอนแบกของเนี่ยแหละ คือไม่มีแรงสู้กับผี เพราะว่าต้องแบกของขึ้นเขานะทุกคน ทิวชอบเอาตัวเองไปอยู่ในนั้นไง ถ้าเป็นทิวแล้วแบบต้องไปเจออย่างนั้นอะอาจจะแบบถอดใจอยู่บนรถตู้อะไรเงี้ยรอ เหนื่อย พอถึงที่หมายทุกคนก็ช่วยกันกางเต็นท์แล้วก็แบ่งคนไปติดกล้องในโรงพยาบาล จากนั้นก็กินข้าวเย็นแล้วก็เตรียมตัวถ่ายทำ มีคนที่ต้องเข้าไปล่าท้าผีในโรงพยาบาลอยู่หกคน ส่วนพระเอกเนี่ยก็จะคอยสั่งการคอยแบบทำหน้าที่ควบคุมไลฟ์แล้วก็ให้คนที่ล่าท้าผีเนี่ยทำภารกิจตามที่พระเอกสั่ง เป็นคนบงการอยู่ในเต็นท์อ่ะเออนั่นแหละ เพราะเป้าหมายของพระเอกก็คืออย่างเดียวเลยหนึ่งล้านวิว ฉากที่ทิวชอบฉากแรกเลย ที่มันติดตาทิวตอนห้าทุ่มอ่ะก็คือ ฉากกินราเมงค่ะทุกคนอีหม้อราเมงหม้อนั้นน่ะมันทำให้ทิวติดตามากกลืนน้ำลายแบบอึกอึกอึกเลยอะคือแบบหิวหิวมากตอนแรกทิวแบบตั้งใจดูมากๆแล้วพอมาถึงฉากกินราเมงทิวแบบสติหลุดเลยอะเออจริงๆโอเคพอทุกคนกินข้าวเลยเสร็จก็ถึงเวลาทำภารกิจล่าท้าผีกันแล้วทุกคนก็เข้าไปในโรงพยาบาลแห่งนี้นะคะแล้วก็เข้าไปทำภารกิจต่างๆแล้วก็เจอดีแต่สรุปแล้วเนี่ยมันก็มีทั้งสถานการณ์ที่ทีมพระเอกเนี่ยรู้กันอยู่แล้วแล้วก็สร้างมันขึ้นมามีทั้งสถานการณ์ที่เป็นจริงและทีมงานก็คือยืนยันกับพระเอกเลยว่าแบบเขาไม่ได้ทำอะไรเงี้ยแต่พระเอกก็แบบไม่เชื่อแล้วก็คอยบอกว่ายอดวิวมันใกล้ถึงเป้าหมายแล้วให้ทำต่อไปนั่นนี่นู่นแบบคอยปลุกใจแต่พระเอกก็เห็นหลักฐานนะแบบเห็นหลักฐานเห็นอะไรเงี้ยว่ามันแบบน่ากลัวจริงมีเรื่องแปลกๆในเต็นท์เกิดขึ้นกับพระเอกก็จริงแต่พระเอกก็แบบไม่เชื่อไม่เชื่อให้ทำต่อไปอะไรอย่างงี้เอาจริงๆทิวว่ามันมีผีค่อนข้างจะออกมาเรื่อยๆนะแต่ว่าทิวคิดว่าไอ้ฉากที่ทำให้ทิวแบบจำได้ที่สุดก็คือฉากที่โดนดึงแขนเป็นฉากที่แบบน่ากลัวสุดและในหนังเรื่องนี้มันดูตกใจและดูเจ็บมากจริงๆอะแต่จะเอาแขนเข้าไปทำไมก่อนอันนี้ทิวก็ไม่เข้าใจแล้วก็สถานการณ์ตอนนั้นมันแบบมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นเร็วมากนะแต่ทิวแค่แบบ มันวุ่นวายอะเอออ่ะเดี๋ยวทิวจะเล่าให้ฟังก็คือมันเป็นฉากที่ทุกคนเนี่ยเดินเข้ามาในห้องห้องนึงห้องห้องนั้นก็จะมีแบบเป็นตู้ไม้เท่าตัวคนน่ะแล้วก็เจาะรูไว้ประมาณหน้าอก ประมาณนี้นะคะคือแบบเขาก็เจาะไว้ทำไมก็ไม่รู้มันเหมือนแบบเป็นการทรมานนักโทษหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็ไม่รู้นะในหนังอะแล้วก็แบบหลายๆตู้วางเรียงๆกันแล้วก็บางตู้ก็ล้มอะไรเงี้ยแล้วเรื่องก็เกิดก็คือตอนที่ซังฮุกเดินไปใกล้ๆแล้วก็เอามือเข้าไปแล้วก็ acting ว่าแบบเออโดนดูดอะไรอย่างงี้โดนคนแบบดึงไว้อะไรเงี้ย acting แล้วก็ดึงมือกลับมาได้แล้วก็แบบทำตกใจกันกรี๊ดกราดอะไรอย่างงี้เออจากนั้นก็ได้ยินว่าพระเอกสั่งให้เอามือเข้าไปอีกรอบแล้วก็บอกให้พูดตามบทอันนี้อันนี้เป็นบทของซังฮุกเลยนะซังฮุกบอกว่ามีใครบางคนดึงมือผมตอนที่ผมสอดมือเข้าไปข้างในประตูผมบอกได้ไม่แน่ชัดเพราะว่ามันเกิดขึ้นเร็วมากๆเลยครับดังนั้นผมจะเอาแขนเข้าไปข้างในอีกรอบหนึ่งแล้วทุกคนก็กรี๊ดกราดทุกคนแบบอ้ากรี๊ดกราดกรี๊ดกราดอะไรเงี้ยเออแล้วทุกคนก็ห้ามซังฮุกว่าโน่อย่าทำอย่างนั้นนะอย่าทำอย่างนั้นอะไรเงี้ยพอคนห้ามซังฮุกเยอะๆจีฮุนก็บอกแต่ฉันทำเองก็ได้แล้วก็บอกจะมาห้ามฉันทำไมฉันทำเองนั่นนี่นู่นแล้วก็แบบว่าอ๋อฉันเข้าใจละอันนี้ถือไฟฉายแล้วก็แบบเอามือเข้าไปจากนั้นภาพก็หยุดทุกคนก็หยุดทุกอย่างชะงักทุกคนชะงักจากนั้นมันเหมือนแบบหยุดหายใจสักตึบตึบแล้วก็แบบเออมือคือโดนดึงเข้าไปจริงๆแล้วก็ทุกคนก็กรี๊ดกราดแล้วก็อ้าอะไรเงี้ยเออมันเป็นอย่างนั้นจริงๆทุกคนแล้วแบบตอนนั้นสถานการณ์ก็ยุ่งวุ่นวายมากแล้วก็แบบช่วยกันดึงมือออกแล้วแบบจีฮุนก็มีรอย ขูดที่แขน ตอนนั้นทิวหงุดหงิดมากอย่างเดียวคือแบบเอามือเข้าไปทำไม แต่ก็เข้าใจเขาคิดว่าแบบแกล้งไง จีฮุนก็คงไม่ได้คิดหรอกว่ามันจะมีจริงๆอ่ะ เออเขาก็กล้า ก็เลยแบบเอามือยื่นเข้าไป สุดท้ายโดนของจริง แล้วก็อีกฉากหนึ่งที่ทิวคิดว่ามันเป็นฉากจำของหนังเรื่องนี้ก็คือฉากที่วิ่งหนีออกมาแล้ว ทิวเจอหลอนอะไรประมาณเนี้ยที่แบบคิดว่าหนีออกมาจากสถานที่นั้นได้แล้วอ่ะ แต่ก็คือพอลืมตาตั้งสตินิ่งๆมองซ้ายมองขวาแล้วแบบ เฮ้ย เราอยู่ที่เดิม คือแบบตอนแรกเห็นเต็นท์แล้ว แต่พอเปิดประตูเต็นท์เข้าไปมองดูดีๆ มันคืออยู่ในห้องในโรงพยาบาลที่เดิม ไม่ได้ออกไปไหนอะ่ะ คือแบบอันนี้คือช็อกมากเลยจริงๆ อันนี้คือแบบทิวไม่ไหว ฉากนี้คือทิวไม่ไหว ทิวแบบ กลัวหลอน ทิวไม่ไหวจริงๆ เออ คือถ้าคิดแบบ คิดว่าถ้าเราอยู่ในสถานการณ์นั้นก็คือแบบช็อก เออ จริงๆ ก็นั่นแหละก็ทุกคนตาย คิดว่านะ ตาย ตายกันหมด จากนั้นพระเอกค่ะ พระเอกก็แบบ ไม่ได้ยินเสียงใครเลย ไม่รู้ติดต่อใครไม่ได้อะไรอย่างนี้ ก็ติดตั้งกล้องบนตัวตัวเอง แล้วก็ออกไปล่าท้าผีคนเดียวนะคะ แล้วก็แบบมีโดรนขึ้นไปด้วย สรุปทุกคนก็ตายหมด รวมทั้งพระเอกด้วย เพราะว่าพระเอกก็เข้าไปล่าท้าผีด้วยตัวเอง เพราะว่าอยากได้ยอดวิวเนี่ยแหละ แล้วก็เต็งก็ตายจบ นั่นแหละ แต่ก่อนที่มันจะจบมันก็มีเหตุการณ์นั่นนี่นู่นอะไรเงี้ย เออเยอะแยะ ถ้าใครอยากจะรู้แบบขั้นตอนทุกอย่างพิธีการทุกอย่าง ว่าพวกนี้แกล้งอะไรบ้าง พวกนี้แบบเจอของจริงอะไรบ้าง ก็ไปดูหนังได้เลยนะคะ อันนี้ทิวก็แบบมาเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ โอเค มาสรุปก็คือบทโอเคนะทุกคน ทุกคนดูสนุกสนานเฮฮา ตอนน่ากลัวก็ดูหลอนจริงๆ แล้วก็ผีก็โอเค พระเอกก็ดูน่าเลือดจริงๆ ดูแบบสมเหตุสมผลทุกอย่างแบบไม่เอ๊ะไม่อะไร ทุกคนคือตายแบบสมเหตุสมผลเข้าใจได้ การแสดงก็คือดีไม่ติดอะไรเลย พระเอกก็ดี เกลียดพระเอกพวกภาพพวกอะไรอย่างงี้ทิวยังไม่ค่อยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ คือในโรงพยาบาลอะมีกล้องเข้าไปติดตามจุดต่างๆมากมาย แต่ว่าผีออกมาน้อยมาก คือทิวไม่ค่อยเห็นอะไรเลย ผีออกมาก็แบบน้อยมาก มันหลอนได้กว่านี้เยอะมาก แต่ว่านี้มันเป็นผีที่แบบมันไม่ได้หลอนเลยอะมันเหมือนแบบอาจจะไม่ได้ทำให้มันดูโอเวอร์ป่ะ แต่คือที่ทิวตั้งใจคือให้มันดูโอเวอร์ ให้มันดูกลัว ให้มันดูหลอนอะไรเงี้ย เออ ที่ทิวแบบอยากได้ อยากเห็นในหนังอะนะ ให้มันดูแบบหลอนๆ เออ อ่ะถ้าเป็นตัวเองเข้าไปอยู่ในนั้น ไปล่าท้าผีแล้วเจอแบบนั้น โอเคกลัว เข้าใจได้ แต่ทิวนั่งดูอยู่บ้านไง นั่งดูหนังไง แล้วมันไม่น่ากลัว ก็แค่นั้นแหละ มันต้องดูแบบทำใจให้โล่งๆอ่ะ ปล่อยใจไปโล่งๆ ให้มันแบบดูตลกๆดีอะไรเงี้ย เออ เสียงประกอบไม่โดดเด่น ไม่ได้ยินอะไรเลย ก็โอเคอะทิวไม่รู้ดิ มา วิเคราะห์หนังเรื่องนี้ว่าหนังเรื่องนี้ให้อะไรเราบ้าง คือต้องบอกก่อนว่าก่อนที่ทิวจะดูหนังเรื่องนี้เนี่ย ทิวอ่ะเคยพูดกับน้องสาวไว้ว่าเนี่ยทิวอยากได้คนติดตามเพิ่มเยอะๆ อาจจะแบบต้องทำแบบให้ถึงเป้าหมายไหม สัญญากับผู้ชมว่าถ้ามียอด follower ขนาดนี้ เดี๋ยวทิวจะทำการออกล่าท้าผีอะไรอย่างนี้ น้องทิวก็แบบเบรก เบรกแบบเบรกดังมาก ก็คือเบรกเลยบอกว่าพี่ทิวเนี่ยก็ดูเหมือนแบบดูหนังผีเยอะนะ แต่คือทำตัวเหมือนไม่เคยดูหนังเลยอ่ะ คือพี่ทิวเคยดูหนังเรื่องกอนเจียมไหม ก็คือก่อนที่จะออกไปล่าท้าผีอ่ะ อยากให้ดูหนังเรื่องนี้ก่อน ทิวก็แบบกอนเจียม กอนเจียมอะไร คืออะไรอะไรเงี้ย คือเหมือนได้ยินน้องอ่ะแนะนำมาตั้งแต่แรกแล้ว แต่ทิวไม่ได้สนใจไง ทิวไม่ค่อยชอบหนังที่แบบกล้องสั่นๆอะไรเงี้ย เออ แต่พอน้องพูดมาอีกรอบ ให้ดูกอนเจียม ทิวคิดเลย โอเค โอเค ลองเปิดใจ ลองเปิดใจดูซิว่ามันเป็นหนังเกี่ยวกับอะไร แล้วก็แบบว่าทำไมต้องดูก่อน ทิวก็อยากรู้เหมือนกัน ตอนแรกนี่คิดมากว่ามันต้องแบบหลอนมากๆ แบบหลอนแบบหลอน หลอนมากอ่ะ เออ ทำให้ทิวกลัวแบบไม่กล้าออกไปไหนแบบไม่กล้าออกไปล่าท้าผีอ่ะ มันต้องหลอนแบบเบอร์นั้นอ่ะ เออ ผีต้องเยอะมาก แล้วก็แบบหลอนโผล่มาอะไรเงี้ย เออ นั่นคือความแบบคาดหวังสุดๆ แต่พอมาดูก็แบบ เออ หนังมันไม่ผีคือแบบไม่เลย แต่สิ่งที่ทิวได้จากหนังเรื่องนี้คือมันทำให้ทิวกลับมาคิดว่าก่อนที่ทิวแบบจะไปสัญญากับผู้ชมว่าทิวจะออกไปล่าท้าผีคือโชคดีมากๆที่ทิวดูหนังเรื่องนี้ เพราะว่ามันทำให้ทิวคิดว่าทิวเป็นใครใน หนังเรื่องนี้ เออ มันมีไม่กี่ตัว มันมีแค่หกเจ็ดตัวละครเนี่ย แล้วจุดจบของแต่ละคนมันเป็นยังไง มันชัดเจนอะทุกคน มันชัดเจนแบบมากๆอะเออ พระเอกก็เหมือนแบบเป็นคนสั่งการ เป็นคนบงการ เหมือนค่อนข้างเห็นแก่ตัวนิดๆ เพราะว่าพระเอกก็เห็นแล้วว่ามันมีการรายงานว่าเออ คนที่เข้าไปในนั้นอะเจอนะ เจอของจริงอะไรเงี้ย แต่พระเอกก็ไม่สั่งยกเลิกภารกิจ เหมือนพระเอกก็ดูยอดไลฟ์อะว่ามันขึ้นแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะ พระเอกแบบเออทำเองก็ได้ ก็คือแบบตอนนั้นก็คือไม่เห็นอะไรแล้ว สติหลุดไปแล้ว ติดตั้งกล้องบนตัวเอง แล้วก็เข้าไปในโรงพยาบาลนั้น คือไม่รู้เลยว่าแบบทุกคนอะมันติดต่อไม่ได้แล้วนะ แล้วแบบมันเกิดอะไรขึ้นข้างในนั้นจริงๆอะ คือพระเอกไม่ได้เข้าไปแบบเข้าไปช่วยนึกออกไหม แต่เข้าไปแบบติดกล้องเพื่อเข้าไปเหมือนแบบล่าท้าผีด้วยตัวเองก็ได้อะไรประมาณเนี้ย แล้วพระเอกก็ตาย ตายเพราะความเนี่ยของตัวเอง เออ ส่วนตากล้องแล้วก็ทีมของพระเอกอะทั้งที่รู้อยู่แล้วว่ามันมีเหตุการณ์ที่ไม่ปกติเกิดขึ้นจริงๆ โดยไม่มีการ set up มีการตายเกิดขึ้นจริงๆ แต่ว่าก็ยังแบบขอเงินเพิ่มจากพระเอกแล้วก็ลองเสี่ยงดู ทั้งที่รู้ทุกอย่างอยู่แล้ว คิดว่าตัวเองจะได้ออกไปใช้เงินอะแล้วสรุปก็คือตาย ส่วนคนที่ได้รับคัดเลือกก็คือเป็นคนที่กลัวแหละ แต่ก็มีความกล้า แต่ก็กลัวผี ก็คือรู้ว่าอันเนี้ยของจริงนะ แล้วก็ยกเลิกภารกิจกลางคันเลย แล้วก็วิ่งหนีออกมาเจอเต็นท์แล้ว แต่ก็ถูกดูดกลับเข้าไป ทำให้ออกมาไม่ได้ ก็คือตายเหมือนกัน ถึงอยากจะยกเลิกกลางคันแต่มันยกเลิกไม่ได้ คือยังไงก็ตายอยู่ดีอะเออ ฉะนั้นทางเดียวที่จะรอดก็คือไม่ไปที่นั่น แต่ถ้าพูดเรื่องการตายเราก็ไม่รู้เลยว่าเราจะตายวันไหน ตายยังไง แล้วก็ไม่มีทางรู้เลยว่าไอสถานที่แบบนั้นอะมันเป็นเรื่องจริงปะมันเป็นของจริงหรือว่าของที่เขาแบบสร้างขึ้นมา แล้วแบบค่าตอบแทนมันก็สูงเหลือเกิน แล้วก็คือถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ไง เพราะว่าทุกคนก็ต้องตายเหมือนกันหมด แต่หนังเรื่องนี้มันดึงสติทิว มันดึงทิวลงมา มาคิดว่าถ้าทิวจะต้องโดนผีหลอกจนตาย ทิวจะโอเคไหม มันทำให้ทิวคิดอย่างนั้นเลยนะทุกคน คือตอนเนี้ยคิดมากแบบสุดๆอ่ะ เออ หลอนอะหลอนอะหลังจากดูหนังก็คือหลอนอะหลอนกว่าความคิดตัวเองอะถ้าไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้ก็คงไม่รู้อะไรแบบนี้ ก็คงไม่ ไม่คิดได้ขนาดนี้ ไม่คงเป็นตุเป็นตะขนาดนี้อะเออ ทุกคนคิดว่าไงอะมาพูดถึงความสนุกตามแนวหนัง หนังเรื่องนี้ก็ไม่ค่อยน่ากลัว กล้องเยอะแต่ผีไม่เยอะ ไม่ค่อยเห็นผี ไม่ค่อยตกใจ ผีน้อยมาก แล้วที่ออกมาก็แบบอะไรก็ไม่รู้ เออ แต่ความคุ้มค่าในการรับชม ทิวบอกได้เลยว่าสำหรับทิวเนี่ยคุ้มค่ามากๆ ดีใจมากๆที่ได้ดูหนังเรื่องนี้ คือมัน มันดึงสติทิวมากๆเลยทุกคน มันทำให้ทิวรู้เลยว่า โอเค ทิวคิดอะไรอยู่เนี่ย ทิวต้องตัดสินใจให้ดีก่อนนะ อะไรเงี้ย คือต้องแนะนำเลยทุกคนหนังเรื่องนี้ ถ้าใครอยากจะไปลองล่าท้าผีด้วยตัวเอง คิดให้ดี ดูหนังเรื่องนี้ก่อน แล้วถ้าทุกคนแบบดูคลิปนี้ แล้วทุกคนแบบโอเค รับมันได้ ชิล ก็ไปเลยทุกคน enjoy ให้เต็มที่ ไปกระโดดน้ำเล่นที่ทะเลสาบก่อนไปล่าท้าผีก็โอเค <laughs> กินราเมงอร่อยๆ ก่อนล่าท้าผีก็แบบจัดไปเลยทุกคน แต่ตอนนี้ทิวคิดว่าขอไป อ่ะตอนนี้นะ อันนี้คือตอนนี้ แต่สำหรับคนที่คิดว่าจะไม่ไปทำการล่าท้าผีด้วยตัวเอง หนังเรื่องนี้คุ้มค่าไหมกับการดู ทิวก็คิดว่ามันน่าจะคุ้มค่าอยู่นะ ก็คือแบบเออเป็นหนังที่ปล่อยใจสบายๆ สมองโล่งๆ แล้วก็ดูหนังเรื่องนี้แบบไม่ต้องคิดอะไรมากอะเออ บางฉากมันก็แบบตลกตลก เออ แบบอย่าไปซีเรียสอะไรเงี้ย ถ้าไม่ซีเรียสหนังเรื่องนี้ก็สนุกค่ะทุกคน แต่ว่าความหลอนเนี่ยเราอาจจะต้องบิวเอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์แบบบิวด้วยตัวเองเยอะๆนิดนึง มันถึงจะไปขั้นหลอน ถึงเวลาสรุปของสรุปปิดท้ายด้วยคะแนนเต็มสิบ ทิวให้แปดคะแนนเลยค่ะ คือส่วนตัวนะคะ ส่วนตัว ส่วนตัวสำหรับทิวอะคิดว่าถึงผีไม่น่ากลัวเลย แต่ หนังเรื่องนี้ดึงสติทิวได้มากๆ ฉะนั้นทิวหักความผีไม่น่ากลัว แต่ว่าความดีของหนังเรื่องนี้ก็ยังมีอยู่ ทิวก็เลยให้แปดคะแนน อีกสองคะแนนหักผี ผีน้อย ผีไม่น่ากลัวก็หักไปเลยสองคะแนน แต่สำหรับคนที่ไม่คิดจะออกไปล่าท้าผีด้วยตัวเอง ทิวให้คะแนนหกคะแนนค่ะทุกคน ทิวอยากจะบอกว่าหนังเรื่องนี้มันมีผีน้อยมาก มันเหมือนแบบต้องใช้จินตนาการด้วยตัวเองเยอะไปหน่อย ก็จบแล้วนะคะ นี่เป็นการพูดคุยแบบยาวมาก ทิวแบบตื่นเต้นมากๆ ขอบคุณมากๆทุกคนที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ทิวทำคลิปต่อไปนะคะทุกคน แล้วก็ถ้าใครแบบอยากพูดคุยเกี่ยวกับหนัง หรือว่ามีหนังอะไรแนะนำให้ทิวดูก็บอกทิวได้เลยนะคะทุกคน หรือว่าใครอยากพูดคุยอะไรเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ หรือว่าทุกคนมีข้อคิดเห็น ความคิดที่แตกต่างจากทิว คุยกันเมาท์มอยกันได้นะคะทุกคน โอเค จบ ก็จบแล้วนะคะสำหรับการรีวิวสปอยนั่นนี่นู่นของทิวนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทิวทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทิวก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย